สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นโคมพาแนล3สีของทางยี่ห้อ Eve นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟที่สามารถ เปิดปิดได้ 3 สีไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็สีออกแนว cool white นะครับ ก็วิธีการใช้งานก็คือเปิดสลับกัน เปิดปิด1ครั้งก็จะเป็น1สีนะครับ เปิดปิดครั้งที่2ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ กดเปิดปิดครั้งที่3ก็จะกลายเป็นอีก1สีนะครับ ก็จะสลับวนกันไปนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด2รุ่นนะครับทางร้านเรามีรุ่น 9 วัตต์นะครับ กับรุ่น 12 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นงานคุณภาพจากทาง Eve เดี๋ยวลองมาดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้จะเหมาะกับบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ต้องการ ฟีเจอร์ในการปรับแสงในห้องนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวหม้อแปลงของเขานะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็แค่ต่อสายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หนีบ นะครับ นี่ครับตัวงานจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาใช้งานลูกค้าก็นำด้านขั้วด้านนี้ไปต่อกับปลั๊กที่บ้านเท่านั้นเองแล้วก็เปิดไฟก็ติดเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของสปริงนะฮะ มันก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเอาไว้หนีบกับเพดาน เวลาเรา ใส่เข้าไปในฝ้านะครับมันก็จะล็อกอยู่นะ หนีบฝ้าไว้นะฮะง่ายๆ ติดตั้งสะดวกมาก สามารถติดตั้งเองได้นะครับ มีบันได เท่านั้นเองเราก็สามารถปีนขึ้นไปละ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ลูกใช้ตัวต่อเต๋า ตัวต่อเต๋าธรรมดานะครับตัวนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ บางมากครับตัวนี้ ประมาณ 0.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะความหนา ช่วยตกแต่งให้บ้านมีความสีสันสวยงามขึ้น ไม่ว่าจะเพราะเราสามารถเลือกโทนได้ โทนอบอุ่น โทนสว่างแล้วก็โทนเย็นๆนะฮะ ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ